สวัสดีครับทุกคนแก้วจาก Mobile Photographer นะครับสำหรับวันนี้จะเป็นการพรีวิว iPhone 15 Pro Max เครื่องนี้นั่นเองนะครับ แก้วเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยคงจะมีโอกาสได้ดูทั้งพรีวิวเผลอๆนะ จะได้ดูรีวิวจากทั้งช่องอื่นๆเนี่ยกันไปพอสมควรแล้วนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้มาลองฟังจาก Mobile Photographer กันบ้างนะ แก้วมีโอกาสได้ใช้งาน iPhone 15 Pro Max เครื่องนี้มาประมาณ สอง วันแล้วนะครับ ก็คือเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน เอาไป test ในเรื่องของการใช้งานทั่วไปแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยมาพอสมควรแล้วก็ไปถ่ายรูปมานิดหน่อยแล้วนะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะเพียงพอแล้วที่จะเอามาเล่าเป็นพรีวิวคร่าวๆเนี่ยให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับว่ามีอะไรที่แก้วชอบบ้าง มีอะไรที่ไม่ชอบบ้าง แล้วก็ถ้าเกิดเป็นคนที่ใช้งาน iPhone 14 Pro Max มา หนึ่ง ปีเต็มๆเนี่ยพอเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้รู้สึกยังไงกับเขาบ้าง วันนี้พรีวิวให้ดูครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มพรีวิวกันนะครับ แก้วขอ disclaimer เอาไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่า iPhone 15 Pro Max เครื่องนี้แก้วซื้อมาด้วยเงินตัวเองแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ไม่ได้มีการสนับสนุนเงินทุนหรือว่ามีคนส่งเครื่องมาให้นะครับ ถ้าเกิดเขาส่งเครื่องมาให้เนี่ยป่านนี้คลิปนี้มันออนไปประมาณ สาม อาทิตย์ที่แล้วแล้วนะ อันนี้คือไปต่อคิวซื้อมาจริงๆนะครับ แต่ใดๆก็ตามนะ มีสปอนเซอร์ใจดีท่านหนึ่งนะครับ ที่เขาทราบว่าแก้วจะซื้อ iPhone 15 Pro Max เครื่องนี้มาใช้งานแล้วก็เอามารีวิวให้กับทุกคนได้ดูเนี่ย เขาก็เลยได้ส่ง Accessory เสริมนะครับ ที่เราจะใช้งานกับ iPhone เครื่องนี้มาให้แก้วได้ทดลองใช้นะ นั่นก็คือแบรนด์ Cuktech แล้วก็แบรนด์ ZMI นั่นเองนะครับ โดยสินค้าที่เขาส่งมาให้เนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด สาม ชิ้นนะ ไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง เรามาเริ่มกันที่อันแรกเลยนะครับ เป็นสิ่งที่ทุกคนไม่สามารถจะขาดได้เลยนะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าเขาเลิกแถมมาให้ในกล่องนานแล้วนะครับ นั่นก็คือ อะแดปเตอร์ชาร์จนั่นเองนะ ซึ่งตัวนี้นะครับจะมีชื่อว่า Cuktech เอ สิบแปด ซี นะครับ เป็นหน้าตาที่เราแบบคุ้นเคยกันเนาะ แล้วก็พอร์ตตรงนี้จะเป็น ยู เอส บี ซี นะครับ ให้กำลังไฟสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สามสิบ วัตต์ เราสามารถจะเอาสายชาร์จที่เขาแถมมาให้ในตัวกล่องเนี่ยมาใช้กับอะแดปเตอร์ชาร์จตัวนี้ได้เลยนะครับ ที่สำคัญนะราคาเนี่ยไม่ถึง สี่ร้อย บาทนะ ราคาดีมากๆเลยนะครับ อันต่อไปนะครับ เป็นอันที่แก้วค่อนข้างชอบมากนะ ก็คือ Cuktech Ultra Thin Adapter ตัวนี้นะครับ คือความพิเศษของเขาเนี่ยมันคือเป็นอะแดปเตอร์ที่ให้กำลังไฟสูงสุดอยู่ที่ หกสิบห้า วัตต์ แต่ว่าดูขนาดของเขาเล็กมากแล้วก็บางมากๆนะ มันเป็นอะแดปเตอร์ที่เราจะพกพาไปใช้งานนอกบ้านได้สะดวกมากๆนะครับ รวมไปถึงองศาในการเสียบเข้ากับตัวปลั๊กเนี่ย เห็นปะ คือมันพับออกมาแบบนี้ได้นะครับ ทำให้เราสามารถจะเข้าถึงการใช้งานในมุมที่มันมีที่แคบๆอ่ะ เช่นแบบหลังโต๊ะหัวเตียง หลังโซฟา หรือว่าหลังโต๊ะคอมเนี่ย ก็สามารถเสียบได้อย่างสะดวกเลยนะครับ แล้วก็มีพอร์ต ยู เอส บี ซี เนี่ยมาให้ถึง สอง พอร์ตนะ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ ก็คือ power bank จากทางแบรนด์ ZMI ตัวนี้นั่นเองนะ มาพร้อมกับความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ รองรับรูปแบบการชาร์จ สอง แบบด้วยกันนะ อันแรกก็คือ MagSafe แบบนี้เลย ติดเข้าไปแล้วเขาก็จะดูดเข้าไปเลยนะครับกำลังไฟสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า วัตต์นะ แล้วก็ในเรื่องของการยึดเกาะเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าจะหลุดเลยเห็นปะ แน่นมาก แน่นโคตร แต่ถ้าจะแกะออกง่ายๆนะ เอานิ้วดันจากด้านบนลงมาแบบนี้ ก็หลุดออกแล้วนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งรูปแบบก็คือเป็นการชาร์จแบบเสียบสายเนาะ ด้านล่างเนี่ยเขาจะมีพอร์ต ยู เอส บี-C มาให้นะครับกำลังไฟสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สิบสอง วัตต์นะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่มีอุปกรณ์ใช้พ่วงกับตัว iPhone หลายอันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น AirPods หรือว่าจะมีตัวเอ่อ iPad พกไปด้วยอะไรแบบนี้ อยากจะชาร์จอุปกรณ์พร้อมกัน สอง อันเนี่ย เราสามารถจะติด MagSafe เข้าไปก่อนปุ๊บ เพื่อชาร์จ Wireless เนาะ แล้วก็ต่อสายจากด้านล่างของ power bank ตัวนี้นะครับ เข้ากับอีกอุปกรณ์ของเราได้เลยนะ แต่ว่ากำลังไฟโดยรวมนะครับ สูงสุดเนี่ยจะออกมาแค่ สิบ วัตต์เท่านั้นนะครับสำหรับใครที่ซื้อ iPhone มาใหม่นะครับ แล้วก็ยังไม่มี accessory เหล่านี้นะ ก็ฝากไปอุดหนุนสปอนเซอร์ของ Mobile Photographer อย่างทางแบรนด์ Cuktech แล้วก็แบรนด์ ZMI ด้วยนะครับ เดี๋ยวแก้วจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ใต้ description นะ เขามีราคาพิเศษให้กับทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ฝากด้วยนะอ่ะตอนนี้ก็ขายของให้กับสปอนเซอร์ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาเริ่มพรีวิว iPhone 15 Pro Max เครื่องนี้กันเลยนะ โดยที่จะเริ่มที่งานดีไซน์ตัวเครื่องแล้วก็การจับถือตัวเครื่องกันก่อนนะครับ ต้องบอกว่าในวันแรกนะที่แก้วได้จับตัวเครื่องเนี่ย First impression ของแก้วคือมันเป็น iPhone ในรุ่น Pro Max ที่จับถือใช้งานได้สบายที่สุดในเวลานี้แล้วนะครับ คือถ้าเกิดเราเอาไปเปรียบเทียบกับ iPhone 14 Pro Max ที่แก้วใช้งานอยู่ก่อนหน้านี้ ใช้มาแล้วเป็นปีๆเนี่ย วางไว้ในมือสองข้างเทียบกันนะ เราจะรู้สึกได้เลยว่าเครื่องนี้มันเบากว่าอย่างชัดเจนเลยนะครับ ถึงแม้ว่าใน spec sheet เนี่ยมันจะบอกว่าเบากว่าแค่ไม่กี่กรัมเท่านั้น แต่ว่าเวลาใช้งานจริงเนี่ยบอกเลยว่ารู้สึกได้ง่ายมากๆนะครับ ซึ่งสาเหตุที่ทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมันเบาลงได้ขนาดนี้นะครับ หลายๆคนน่าจะทราบกันอยู่แล้วเนาะว่าทาง Apple เนี่ยได้มีการเปลี่ยนวัสดุเฟรมตัวเครื่องจาก Stainless Steel มาเป็นไทเทเนียมอัลลอยแบบนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งคุณสมบัติของไทเทเนียมอัลลอยเนี่ยก็จะมีในเรื่องของความเบา ความแข็งแรงที่มากกว่า Stainless Steel แล้วก็มันจะไม่เกิดอาการแพ้สำหรับคนที่แพ้โลหะด้วยนะครับ เป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเครื่องมือแพทย์หลายๆชนิดเนี่ยถึงเลือกใช้ไทเทเนียมนั่นเองนะอ่ะทีนี้เรามาดูรอบๆตัวเครื่องกันบ้างนะครับ เฟรมตัวเครื่องที่เป็นไทเทเนียมเนี่ยมันจะไม่ได้มีความเล่นแสงเท่ากับเฟรมที่เป็น Stainless Steel นะ แต่ว่าเขาจะมีการเล่นลวดลายที่เป็นการขัดเสี้ยนมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้แก้วรู้สึกว่าเขาทำได้ดีมากนะ เพราะว่าลักษณะการขัดเสี้ยนแบบนี้เราจะเจอได้ในพวกตามสายนาฬิกาหรือว่า bracelet ที่เป็นแบบเหล็กนั่นเองนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ build quality ต่างๆเนี่ยคือมันให้ความหรูหราไม่ต่างจากการใช้เฟรมที่เป็น stainless steel เลยครับ มันแค่จะแบบไม่ได้มีการสะท้อนแสงวิบวับที่เท่ากันเท่านั้นเองเนาะ แล้วก็ layout ในการจัดวางสิ่งต่างๆ รอบๆตัวเครื่องเนี่ย บอกเลยว่าใกล้เคียงกับ iPhone 14 Pro Max มากๆ ทั้งบริเวณฝาหลังแล้วก็รอบๆตัวเครื่องนะครับ จะมีแค่ตำแหน่งที่เคยเป็นตัวสไลเดอร์สำหรับการปิดเสียงเนี่ย ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นตัว Action Button แล้วนะ แต่บอกตามตรงนะครับว่าแก้วยังไม่ได้มีการ assign ตัวฟังก์ชันเข้าไปในปุ่มนี้เลย แม้แต่นิดเดียวนะ ยังคงใช้มันเป็นปุ่มในการปิดเสียงเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่แก้วอยากจะเล่าเสริมให้กับทุกคนได้ฟังกันนะ เป็นประสบการณ์ตรงโดยส่วนตัวเลยนะครับ เกี่ยวกับเจ้าไทเทเนียมที่เขาเอามาใช้ในการทำเฟรมตัวเครื่องของ iPhone 15 Pro Max เครื่องนี้นั่นแหละ คือโดยส่วนตัวแล้วนะครับ แก้วเป็นคนที่สะสมนาฬิกาข้อมือเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เก็บมานานมากแล้ว สามสี่ ปีแล้วนะครับ แล้วก็นาฬิกาข้อมือในแต่ละแบรนด์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ญี่ปุ่น แบรนด์สวิตเซอร์แลนด์ หรือว่าจะเป็นแบรนด์จีนก็ตามนะ เขาจะมีวัสดุที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับ ทั้ง Stainless Steel สามหนึ่งหก แอล Stainless Steel เก้าสิบ ซี แอล จะเป็นบรอนซ์ จะเป็นโพลีคาร์บอเนตเนี่ย แก้วไม่ติดเลยนะวัสดุพวกนี้นะครับ แต่ว่าจะมีวัสดุอยู่อันนึงที่แก้วแบบเป็น red flag เลยอะถ้าเกิดไปเจอนาฬิกาเรือนไหนที่ใช้วัสดุเนี้ย โอกาสที่จะซื้อมาใช้งานจะค่อนข้างน้อยมากก็คือไทเทเนียมเนี่ยนะครับ เพราะว่าย้อนไปสักประมาณ สองสาม ปีที่แล้วเนาะ แก้วไปซื้อนาฬิกามาเรือนหนึ่งนะครับ ชื่อรุ่นว่า Tudor Pelagos เนาะ ซึ่งรุ่นนั้นน่ะ ทั้งตัวสายทั้งตัวเรือนของเขาอ่ะ มันจะเป็นไทเทเนียมหมดเลยนะครับ ซึ่งขนาดตัวเรือนมันใหญ่มากแต่ว่าน้ำหนักมันก็เบามากๆนะครับ ตอนที่ซื้อมาตอนแรกนี่ก็แบบ happy มาก ได้ใส่นาฬิกาทรงสปอร์ตเรือนใหญ่ๆ แต่ว่ารู้สึกสบายข้อมือแบบผิดหูผิดตาเลยเนาะ แต่ว่าพอใช้สักประมาณเดือน สอง เดือนนะครับ สิ่งที่ปรากฏขึ้นมาชัดเจนมากๆก็คือริ้วรอยเนี่ยมันเห็นได้ง่ายกว่าพวกนาฬิกาที่ใช้วัสดุเป็น stainless steel มากๆเลยนะ เพราะว่าด้วยความที่ไทเทเนียมอ่ะมันจะเป็นเนื้อที่ไม่ได้สะท้อนแสงมากนะครับ เวลาที่เกิดริ้วรอยอะไรลงไปแล้วเนี่ย มันจะเห็นได้ชัดมากๆนะ เมื่อเปรียบเทียบกับ stainless steel ที่มันมีการเล่นแสงวิบวับเนี่ย มันก็จะเห็นเป็นแค่รอยขนแมวเล็กๆเท่านั้นเองนะครับ อันนี้เป็นจุดที่อยากจะฝากทุกคนเอาไว้นะครับว่าถ้าเกิดใครเป็นคนที่ซีเรียสในเรื่องของริ้วรอยตามขอบตัวเครื่องเนี่ย แก้วคิดว่าไม่ช้าก็เร็วอะยังไงมันต้องมานะ ก็ให้ระวังนะครับ เวลาที่เราใส่เคสเนี่ย ให้แน่ใจว่าในตัวเคสมันไม่มีฝุ่นหรือว่าไม่มีอะไรแข็งๆอยู่ แล้วก็ตอนใส่เข้าไปเนี่ย ก็ค่อยๆกดเข้าไปอย่าไปกดแรงนะ เพราะว่าถ้าเกิดตัวเฟรมตรงนี้มันเป็นรอยขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย แก้วเชื่อว่าเห็นชัดแน่นอนนะครับ ทีนี้เราพลิกกันมาดูในด้านของหน้าจอกันบ้างนะครับ หน้าจอของ iPhone 15 Pro Max เครื่องนี้จะมีขนาดอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วเท่าเดิมเลยนะ แล้วก็รูปแบบหน้าจอเนี่ยก็ยังเป็น flat screen เหมือนเดิมนะ แต่ว่าตามขอบหน้าจอนะครับ เขาจะมีความ curve ขึ้นมาเล็กๆเป็น สองจุดห้า ดี นะ ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการติดฟิล์มอะไรนะครับ Panel หน้าจอ refresh rate ตัว resolution ของหน้าจอคือเหมือนกับ iPhone 14 Pro Max เป๊ะๆเลยนะ รวมไปถึงความสว่างสูงสุดของหน้าจอเนี่ยก็ยังเหมือนกันด้วยนะครับอ่ะดู อันนี้คือสว่างสูงสุดเนาะ แล้วก็อันนี้คือต่ำสุด มืดเลยแทบไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ประมาณนี้อันนี้คือเรื่องของความสว่างหน้าจอนะ การใช้งานตัวหน้าจอนะครับ ก็ทำได้ดีเหมือนเดิมเลยนะ ทั้งในเรื่องของการแสดงผลแล้วก็การทัชใช้งานแบบนี้นะ ติดนิ้วดีมากๆเลยเวลาเล่นโซเชียลมีเดียแล้วก็เราไถหน้าฟีดดูคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยก็ทำได้smooth ตาดีมากๆนะครับ ทีนี้เวลาที่เราไปใช้งานในด้าน Entertainment เนาะดูหนังฟังเพลงเล่นเกมดู Netflix ดู Prime Video หรือว่าดู YouTube เนี่ยมันก็ยังเป็นหน้าจอที่แบบแก้วติดเรื่องเดียวจริงๆนะ Dynamic Island คือคุณภาพการแสดงผลแล้วก็สิ่งต่างๆเนี่ยโอเคมากๆแล้วนะครับ แต่ว่า Dynamic Island เนี่ยใช้ iPhone 14 Pro Max มา หนึ่ง ปีเต็มๆ บอกตรงๆนะจำใจชินไม่ได้อยากจะชินนะครับ คือในอนาคตเนี่ยยังคิดว่าอยากให้ Apple นะ เปลี่ยนตัวอันเนี้ยเซนเซอร์ต่างๆเนี่ยเอาไปไว้ใต้จอให้หมด แล้วก็มีกล้องเจาะรูตรงกลางที่เป็นเหมือน Punch Hole Display เนี่ย ถ้าได้แบบนั้นจะแบบกราบมากๆจะซื้อใช้ทุกปีเลยนะ ตอนนี้ก็มาถึงเรื่องที่ไม่พูดก็คงไม่ได้แล้วนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของพอร์ต ยู เอส บี Type C นั่นเองนะ ขอแสดงความยินดีกับแฟนๆ Apple ด้วยนะครับ ได้มาใช้พอร์ตเดียวกันกับแฟน Android แบบแก้วเรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งตัวเวอร์ชันของตัวพอร์ตที่เขาให้มาเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน สามจุดสอง แล้วนะครับ แต่ว่าในตัวกล่องนะสายที่เขาแถมมาให้เนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะ ซึ่งความเร็วเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเกิดใช้สายเดิมอะมันไม่ได้แตกต่างจาก Lightning อะไรมากมายนักนะครับ แต่ว่าตัวแก้วเองเนี่ยไม่ได้มีปัญหากับสายที่เขาแถมมาให้ในกล่องนะครับ เพราะว่าที่บ้านเนี่ยมีสาย ยู เอส บี ซี เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ อยู่หลายเส้นแล้วนะครับ แล้วก็พอได้ลองเอามาใช้งานเนาะ การโอนไฟล์วิดีโอที่มันมีขนาดใหญ่มากๆเนี่ยจากตัว iPhone ลงมาที่ พี ซี ของแก้วอะเร็วกว่าเดิมเยอะมากๆ เร็วกว่าตอนที่เป็น Lightning เยอะมากนะครับ คือจะมีหลายคนนะชอบบอกว่าส่วนใหญ่คนใช้ iPhone เนี่ยเขาก็ไม่ได้ใช้แบบเสียบสายกันหรอก เขาก็โยน AirDrop กัน แต่ว่าคอมพิวเตอร์ของแก้วเครื่องหลักเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทั้ง พี ซี หรือว่าจะเป็นตัวแล็ปท็อปเนาะ มันเป็น Windows หมดเลย แล้วก็ทำไมอ่ะคนใช้ Windows จะใช้ iPhone ไม่ได้หรอ เราก็อยากจะใช้การโอนไฟล์แบบสายเนี่ยที่มันเร็วกว่าเดิมเยอะมากๆนะครับ ซึ่งวันนี้ฝันเป็นจริงแล้วเรียบร้อย ขอบคุณ Apple นะครับที่เปลี่ยนมาเป็น ยู เอส บี ซี สักทีนะ ตอนนี้ก็มาถึงเรื่องที่แก้วทั้งรู้สึกโอเค แล้วก็รู้สึกหงุดหงิดในเวลาเดียวกันนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของกล้องถ่ายภาพนั่นเองนะ แต่ว่ากล้องหลักแล้วก็ Ultra Wide Angle เนี่ยเรายกออกไปก่อนนะครับ ไว้พูดใน Full Review เนาะ วันนี้ขอพูดถึงกล้องตัวใหม่ของเขาอย่าง Telephoto ห้า เอ็กซ์ ตัวนี้แค่เพียงอย่างเดียวนะครับ ซึ่งสิ่งที่มันทำให้แก้วหงุดหงิดเนี่ย มันไม่ใช่ในเรื่องของคุณภาพไฟล์ ไม่ใช่ในเรื่องของระยะในการซูม หรือว่าจะเป็น character ของภาพที่ได้ ไม่ใช่เรื่องเหล่านี้เลยนะครับ สิ่งที่ทำให้แก้วหงุดหงิดมากๆนะ คือซอฟต์แวร์ในการสวิชตัวเลนส์ของเขาอะ มันทำงานดูอวดฉลาดเกินไปหน่อยอะใช้คำนี้แล้วกันนะครับ คือเวลาที่เราใช้กล้อง telephoto เนี่ย เราไม่ได้ต้องการจะซูมเข้าไปหาระยะที่เราต้องการแต่เพียงอย่างเดียวเนาะ เราต้องการจะสร้างมิติให้กับภาพด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้าง depth of field ในฉากหลังหรือว่าการวาง foreground ด้านหน้า เพื่อทำให้ภาพมันดูไม่แบนเนี่ย คือกล้อง telephoto ห้า เอ็กซ์ ตัวเนี้ยมันให้เราได้นะ แต่ปัญหาคืออะไรรู้ป่ะ ระยะโฟกัสใกล้สุดของกล้องตัวนี้ เขาไม่พยายามจะให้เราใช้ระยะนั้นนะมันจะมีการเหลื่อมไกลออกมาเนี่ยสักประมาณ หก เซนถึง แปด เซนเนาะ แก้วได้ลองใช้แอปที่มีชื่อว่า ProCam by Moment นะครับ แล้วก็เลือกไปที่เลนส์ Telephoto ห้า เอ็กซ์ เนี่ย ปรากฏว่าถ้าเกิดใช้แอปนั้นน่ะเขาสามารถจะเข้าใกล้ได้มากกว่าการใช้แอปกล้องปกตินะครับ เอาเป็นว่าใครที่รู้สึกว่าอยากจะใช้กล้อง Telephoto ห้า เอ็กซ์ ตัวนี้ในการถ่ายภาพอะไรก็ตามที่เน้นในเรื่องของการละลายฉากหลังเนี่ยอย่าไปใช้กล้องปกติเนาะ ให้โหลดแอปเสริมมาใช้จะดีกว่านะครับ ซึ่งอาจจะใช้แอปอื่นก็ได้ที่มันสามารถจะ bypass ในเรื่องของการ switching ตัวเลนส์ที่มันมีความแบบน่าหงุดหงิดแบบนี้ไปได้ก็เพียงพอแล้วนะครับ เรามาถึงเรื่องสุดท้ายใน preview นี้แล้วนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของ Battery Life แล้วก็ Screen on Time นั่นเองนะ แก้วต้องบอกทุกคนอย่างนี้นะครับว่าถ้าเกิดเป็นคนที่ใช้งานสมาร์ทโฟนแบบทั่วไปมากๆอะเล่นโซเชียลมีเดียใช้แอปแชทใช้แอป Google ใช้แอปธนาคาร แล้วก็แอปในการทำงานทั่วๆไปที่มันไม่ต้องประมวลผลอะไรเยอะแยะเนี่ย แบตเตอรี่ของ iPhone 15 Pro Max เครื่องนี้นะ เกือบๆจะใช้งานได้ถึง สอง วันกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าอย่างวันแรกเนี่ยที่แก้วได้ตัวเครื่องมาเนาะ แบตเตอรี่ที่เขาอยู่ในตัวเครื่องมันประมาณแบบ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เกือบๆจะแบบ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบเนี้ยแก้วทำการ set up ตัวเครื่องลงแอปต่างๆที่แก้วใช้งานในชีวิตประจำวันเนาะ แล้วก็แบบเปิด ห้าจี ใส่ สอง ซิมเลยนะครับ ลงทะเบียน eSIM เสร็จเรียบร้อยเนี่ย ก็พลิกขึ้นมาดูหน้าแบตเตอรี่เนาะ ปรากฏว่าหายไปแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยนะ แต่แบตเตอรี่ลดช้ามากๆนะครับ ยิ่งถ้าเกิดเป็นการใช้งานด้วย Wi-Fi นะ บอกเลยว่าโห คือใช้จนลืมอ่ะ ใช้จนลืมชาร์จจริงๆนะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นการใช้งานกล้อง เป็นการใช้งานในเรื่องของการเล่นเกมเมื่อไหร่เนี่ย สิ่งที่แก้วเคยชมไปเมื่อกี้ มันจะพลิกไปเป็นอีกด้านหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็มันจะมาพร้อมกับความร้อนที่ร้อนมากๆด้วยนะ วันที่แก้วเอาไปแบบทดลองในเรื่องของการถ่ายภาพแล้วก็วิดีโอเนี่ย สักประมาณไม่ถึง ยี่สิบ นาทีได้อะเครื่องร้อนจนแบบไม่สามารถจะถือด้วยมือเปล่าๆได้เลยนะ ต้องเอาไปใส่ตัวเคสนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยถ่ายภาพนิ่งอย่างเดียวนะ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีแบตหายไปประมาณเกือบเกือบ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เยอะมากนะ ถ้าเกิดเราดู YouTube หรือว่าดูพวกคอนเทนต์สตรีมมิ่งต่างๆเนี่ย ชั่วโมงหนึ่งลดไปแค่ประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ เอง อันนี้คือแบบวูบไปแบบเร็วมากๆเลยนะ ก็คิดว่า มันยังเป็นแบบซอฟต์แวร์ใหม่ๆอยู่อะเขาน่าจะพอแก้ไขอะไรมาให้ได้บ้างนะ ย้ำว่าได้บ้างนะ คือไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันจะอึดขึ้นได้มากกว่านี้สักแค่ไหนนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ทีนี้ Screen on Time แบบในภาพรวมนะ ที่แบบใช้งานค่อนข้างหลากหลายต่อวันเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ แปด ชั่วโมงจนถึง เก้า ชั่วโมงนะครับ ซึ่งเยอะมาก เยอะกว่าสมาร์ทโฟน Android เกือบๆจะทุกตัวที่แก้วจับมาในปีนี้เลยก็ว่าได้นะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Preview iPhone 15 Pro Max เครื่องนี้นะสำหรับ Full Review นะครับ จะตามมาหลังจากนี้สักประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์นะ ขอไปใช้ให้มันหลากหลายสถานการณ์กว่านี้ แล้วก็เอาไปถ่ายภาพถ่ายวิดีโอให้เยอะกว่านี้สักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะให้แก้ว test ในส่วนของกล้องถ่ายภาพเนี่ย ในส่วนไหนเพิ่มเติมเป็นพิเศษ ก็คอมเมนต์บอกเอาไว้ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมาหยิบไป test ให้กับทุกคนได้ดูนะ แล้วก็รวมไปถึงนะครับ ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ในวิดีโอนี้ด้วยนะ อย่างทางแบรนด์ Cuktech แล้วก็แบรนด์ ZMI นะครับ ใครที่มองหาอุปกรณ์เสริมสำหรับ iPhone อย่าลืมไปอุดหนุนเขานะ ถ้าทุกคนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Mobile Photographer แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mobile Photographer ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ